พ่อฮะผมขอตังค์ไปซื้อปิงปองหน่อยฮะห้าร้อยบาทเฮ้ยลูกปิงปองอะไรราคาต้องห้าร้อยเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้นะว่าแต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะเออเอาไปก็ได้แต่อย่าลืมแบ่งไปออมด้วยนะ yes ขอบคุณครับพ่อ โอ้นายทำงานได้ดีมากรับไปเลยโบนัสสามแสน yes เงินขนาดนี้ซื้อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ได้ต้องหกเครื่องอะเฮ้ยพีรพงษ์เงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้นะอย่าลืมแบ่งไปออมด้วยนะอ่ะก็ได้ก็ได้เซาซีจริง เออผมกำลังจะเกษียณน่ะขอถอนตังค์ทั้งหมดหน่อยครับสักครู่นะครับผม โอ้เงินของคุณเนี่ยมีอยู่แค่นี้น่าจะไม่พอเกษียณหรอกนะครับฮะจะไม่พอได้ยังไงฉันเก็บเงินมาตั้งสี่สิบปีเลยนะคือถ้าเป็นเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเงินห้าล้านอาจจะพอเกษียณแต่สำหรับยุคนี้ถ้าจะเกษียณต้องใช้เงินตั้งสิบหกล้านเนี่ยไงเป็นงั้นน่ะเพราะเงินเฟ้อยังไงล่ะครับเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นถ้าอยากจะเกษียณแบบมีไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมเงินที่ต้องใช้ก็ต้องมากขึ้นตามถ้าจะออมเงินก็ต้องคิดเผื่อเงินเฟ้อด้วยนะครับถ้าจะให้ดีแทนที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆเนี่ยคุณควรจะแบ่งเงินเป็นสองก้อนก้อนแรกฝากแบงก์เอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินเพราะเงินฝากมีสภาพคล่องสูงถอนเมื่อไหร่ก็ได้แถมยังมีความปลอดภัยที่สูงมากเพราะมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือ DPA ทำหน้าที่คุ้มครองเงินฝากให้ด้วยโดยจะคุ้มครองหนึ่งล้านบาทต่อแบงก์ต่อคนส่วนก้อนที่สองก็คือเอามาลงทุนตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของแต่ละคนและอย่าลืมดูเรื่องระยะเวลาการลงทุนด้วยเริ่มออมให้เร็วลงทุนให้เป็นส่วนเงินฝากมี DPA คุ้มครองปลอดภัยมั่นใจทุกครั้งที่ฝากเงิน DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝากผมหาเงินล้านแรกได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ได้ยังไงเดี๋ยวแชร์ให้ฟังผมเรียนจบ เอ แบค คณะบริหารธุรกิจเอกการเงินเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ก่อนที่ผมจะเรียนจบเนี่ยผมก็ได้ชวนฝูแล้วก็อูเพื่อนผมเนี่ยมาสร้างธุรกิจควบคู่ไประหว่างเรียนด้วยใช่ไอ้ฝู New World Finance กับ ซี ไอ โอ อูแหละไปกดตามกันได้นะไอ้พวกนี้แล้วก็เป็นผมเองนี่แหละที่เป็นคนชวนสองคนเนี่ยมาทำ TikTok กับ YouTube ต่อเลยดีกว่าตอนนั้นผมลองทำหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Dropship เอาหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า มาขายใน Shopee เอาพริกทอดไปฝากขายตามร้านค้าที่มอเปิดบูธขายข้าวแกงกะหรี่แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ทำอีกหลายอย่างเลยนะซึ่งก็กำไรบ้างขาดทุนบ้างเหนื่อยกว่าชาวบ้านแต่ก็ได้ประสบการณ์นะนะจนกระทั่งตอนปีสามเนี่ยผมได้ลองทำ YouTube สอนเรื่องหุ้นกับการเงินเพราะคิดว่าผมน่าจะอธิบายได้ง่ายแล้วก็สนุกกว่าที่อาจารย์สอนหรือเปล่าวะ <laughs> แค่คิดว่าลองทำดูคงไม่เสียหายอะไรซึ่งประมาณสิบเอ็ดเดือนหลังจากลงคลิปแรกก็มีคลิปหนึ่งยอดวิวโดนดันไปหลักแสนแล้วก็คิดได้ว่าเออก็มีคนมาดูคลิปของเราเหมือนกันนะเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการลอง เอ บี testing ลองผิดลองถูกอยู่หลายคลิปจนกระทั่งเริ่มจับทางได้ว่าคนเนี่ยชอบคลิปประมาณแบบไหนยอด sub ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งประมาณหนึ่งปีแรกที่ผมทำคลิปอะผมแทบไม่ได้เงินเลยนะแต่พอคนเริ่มดูเริ่มมีรายได้เข้ามาเนี่ยผมก็ได้เงินจาก YouTube Ads อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทต่อ หนึ่งพัน วิวซึ่งถือว่าเยอะมากเพราะมันเป็นช่องสายการเงินนะนะ YouTube เขาเลยจ่ายให้เรามากกว่าชาวบ้านผมก็มีการทำ Affiliate มีการทำ ไอ บี เอ เพื่อสร้างรายได้จากการที่คนมากดลิงก์เช่นลิงก์เปิดพอร์ตหุ้นหรือว่าลิงก์สินค้าต่างๆพอช่องเกินหลักแสน sub เนี่ยถึงค่อยจะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาซึ่งรายได้รวมช่วงนั้นก็ตกประมาณ หนึ่งถึงสาม แสนบาทซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับเด็กที่เพิ่งจบใหม่นะเหลือจะเชื่อตอนนั้นผมหาเงินมาได้เท่าไหร่เอาไปลงทุนแทบทั้งหมดเลยเงินที่แบ่งไปลงทุนคิดเป็นประมาณสัก แปด สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบถูกๆ cheap cheap เพื่อที่จะได้ประหยัดเงินไปซื้อหุ้นนะนะ และผมก็มี mindset ที่ว่าทุกบาทที่จ่ายไปจะต้องให้ผลตอบแทนที่มากกว่ากลับคืนมา พยายามสร้างรายได้หลายช่องทาง ใช้จ่ายน้อยๆ ลงทุนเยอะๆ ทำประมาณนี้นะพอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกคริปโตกับหุ้น tech ราคามันพุ่งใช่ป่ะ ไอ้เงินที่ผมทยอยเอามาลงทุนในพอร์ตของผมเนี่ย มูลค่าพอร์ตมันก็เลยพุ่งไปแตะถึง หนึ่ง ล้านบาท และทำให้ผมมีเงินถึง หนึ่ง ล้านบาท ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองกันนะ <laughs> แม้ว่าหลังจากนั้นราคามันจะตกลงมาก็เถอะ ซึ่งเอาจริงๆพวกนายก็สามารถทำได้นะ keyword คือให้ลองทำหลายๆอย่าง จนกระทั่งเจอสิ่งที่เราชอบซึ่งเราจะทำมันได้ดีกว่าชาวบ้าน แล้วทำมันให้เป็นรายได้เสริม ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องออมเยอะเท่าผมก็ได้นะ อาจจะเริ่มจากออม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อน ตามแต่ภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละคน ส่วนการลงทุนก็สามารถเริ่มจากพวกกองทุนหรือว่า อี ที เอฟ ซึ่งง่ายแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า รวมถึงอาจจะแบ่งเงินบางส่วนไปฝากธนาคารเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน สักประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนของรายจ่ายต่อเดือน เตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะนะ เพราะว่าเงินฝากยังไงก็ไม่หายไปแน่นอน เพราะมี DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝากคอยคุ้มครองให้อยู่ โดยตอนนี้มีสถาบันการเงิน สามสิบสอง แห่งที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของ DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะที่ไหนบ้างก็ลองเช็คได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าแปด นี่คือ Infinite Money Glitch ที่ทำให้คนที่รวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมให้ดูอะไร สมมุติถ้าคุณซื้อกองทุน หนึ่ง ล้านบาท ได้ผลตอบแทนสัก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยทุกปีคุณจะมีเงินเอาไปใช้ได้ฟรีๆ หกหมื่น บาท แต่ถ้าคุณทิ้ง หกหมื่น บาทนั้นเอาไว้ ไม่ได้ถอนมาใช้แล้วก็ ผลตอบแทนที่เราได้จะไม่ใช่ปีละ หกหมื่น บาทแล้ว แต่จะได้เป็น หกหมื่น หกหมื่นสามพันหกร้อย หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบหก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเราพลอตเป็นกราฟแล้วก็เงินมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรง แต่จะเพิ่มขึ้นเป็นกราฟ exponential ด้วยความชันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ช่วงปีแรกๆจะรู้สึกไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ในปีหลังๆเนี่ยผลตอบแทนมันจะทบต้นทบดอกจนสูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งนี้เรียกว่า compounding effect พลังของผลตอบแทนทบต้น ที่ขนาดไอน์สไตน์เนี่ยยังถือให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ แปด ของโลกเลยนะ ลองนึกดูถ้าเกิดเราหาเงินมาได้มากพอ แล้วก็เอาไปลงทุนได้นานพอเนี่ยดอกเบี้ยที่ได้ต่อปี มันจะสูงขึ้นจนแทบไม่มีทางใช้หมดเลย เลิกทำงานได้ตลอดชีวิต แถมยังทำให้เรารวยขึ้นด้วยความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆด้วย ก็ไม่แปลกใจทำไมพวกนายทุนถึงรวยจัง ซึ่งพลังของผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งเงินฝากหุ้นกู้หุ้นอสังหาคริปโตของสะสม หรือการลงทุนใดก็ตามที่สามารถ reinvest หรือลงทุนซ้ำได้อะนะ ซึ่งยิ่งผลตอบแทนจากการลงทุนสูง พลังของผลตอบแทนทบต้นเนี่ยก็จะยิ่งสูงตาม แต่ถ้าเกิดใครยังไม่กล้าเสี่ยงสูงเนี่ยก็สามารถเริ่มลงทุนผ่านการฝากเงินฝากธนาคารก่อนก็ได้ เดี๋ยวนี้มีเงินฝากดิจิทัลหลายๆเจ้าที่ให้ดอกเบี้ยสูง อาจจะลองไปดูกันได้นะ เพราะเงินฝากเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำที่สุด เงินไม่หายแน่นอน เพราะมี DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝากทำหน้าที่คุ้มครองให้อยู่ โดยคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ต่อแบงก์ต่อคน ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าแปด DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ